เป็นไงบ้าง
ก็ เอาเรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่องนี้หมายถึงดีขึ้นหรือแย่ลง
หมายถึงว่าอะไรนะดีคือดีขึ้นกว่าของเก่า คือเออมันต่อเนื่อง
ดีขึ้นกว่าเก่านะ นี่นี่ปิดกล่องนะ
นั่นแหละว่ายังดีกว่าที่รีใหม่กันนะ
เดี๋ยวจะเปิดกล่องแล้วเกียร์สามไป
ใส่สามเลยใช่ไหม
ใส่สามกดเต็มไปเลย
นี่วิ่งตรงนะยังไม่มีอะไรใช่ไหม
ตรงนั้นเลยกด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 เลย พอพอกดไม่ได้แล้ว คือถ้าบอกให้กดเลยจะกดได้ พอพี่กดเสร็จปุ๊บผมจะบอกให้พอก็หมดทางพอดีเปิดไฟหน้าหน่อย กลับรถตรงนี้พี่
นะ
กลับรถตรงนี้พี่
ดูเธอนี่เลยใช่ไหม
ครับ กดเต็มไปเลย ไม่เต็มอ่ะ
เอาไม่กล้า ก็กด
เมื่อกี้มันมันจะได้สองเกียร์เสร็จปุ๊บก็จูนเสร็จเลยอันนี้ยังจูนไม่ได้ต้องไปเริ่มจูนใหม่ตรงนู้นตรงไปเลย
โอ้ย
มันไม่มีทางไง
อ๋อ
ตรงไหนที่กดได้จะบอกให้กดตรงนี้ไม่ได้แล้วเสียงมันดัง ตรงไปเรื่อยๆก่อนกลับไปวนมาใหม่ ทางมันน้อยเพราะนี่ยังไม่ได้เริ่มจูนโหมดหนึ่งเลยนะผมต้องจูน
อืม
ประมาณห้าครั้งพี่ต้องเหยียบให้ผมได้ไปในห้าครั้งอ่ะถ้าถ้าทางที่มาเนี่ยพี่ไม่เหยียบเลยก็ต้องวนมาเหยียบตรงนี้ประมาณห้ารอบ อ่าตรงนี้เหยียบได้เหยียบสุด
เกียร์ป่ะ
สี่พันรอบเปลี่ยนเกียร์ พอ แค่นี้แหละขอแค่เหยียบแค่นี้สุดแล้วพอบอกให้พอพอเนี่ยจูนเสร็จหนึ่งครั้งละ
อ๋อ อ่า
แค่นี้ผมดูค่าได้หนึ่งครั้งแต่ถ้าพี่ไม่เหยียบเลยก็ยังจูนไม่ได้ผมก็นั่งนั่งเล่นไปก่อน
อ่า ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ได้แค่ได้แค่ครั้งเดียวนะ
อ๋อ
เพราะว่าระหว่างจูนครั้งต่อไปเนี่ยทางที่เหยียบได้ผมก็เหยียบไม่ได้แล้วแต่ถ้าพี่เหยียบตรงทางลงได้ปุ๊บระหว่างในอุโมงค์ที่มันยังเหยียบไม่ได้ผมจะจูนพอดีไงมันเป็นจังหวะคราวนี้ทางโล่งๆเนี่ยผมผมไม่สามารถจูนไม่สามารถพี่เหยียบได้ผมต้องจูนก่อน
อ่า อ่า
เราก็ต้องไปวนมาเริ่มใหม่ นั่นแหละ
อันนี้ก็ขับธรรมดาไปเรื่อยๆได้ใช่ไหม
ก็ต้องขับธรรมดาก่อนเพราะว่าเหยียบไปก็ ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้เพราะผมยังไม่ได้จูนอะไรผมก็ต้องนั่งหาค่านั่งเขี่ยค่าก่อน
บอกเหยียบถึงจะเหยียบ
ใช่ เคยมีบางคันวนไปสิบรอบ
อ๋อ
สมัยแรกๆก็บางคันจูนหมดถังอะยี่สิบรอบอะไม่ยอมเหยียบบางคนก็เหยียบไม่สุดกักเนอะ
อ๋อ สี่พันรอบเปลี่ยนทีสี่พันรอบเปลี่ยนทีไป
ใช่ กักผมก็เหมือนกักตัวเองอะแหละ ถ้าผมจูนให้ตอนพี่เหยียบไม่สุดแล้วพี่ไปเหยียบสุดคือพังอะพี่ด่าผมไม่ได้นะ
อ๋อ
เจอมาเยอะแล้วที่เหยียบไม่สุดอะ กลับรถตรงนี้ไป เพราะหลังจากนู้นไปก็เหยียบไม่ได้เลย
อ๋อ
เออเกียร์สามไป กดเกียร์สองได้ไหม
ฮะ
สองมาใหม่ไป กดไปเลยสุดเลย พอ วิ่งเป็นไง
ก็แรงดิ
แรงกว่าเดิมไหม
เร็วกว่าเดิมแรงกว่าเดิม
มีควันไหม
ไม่มีนะเมื่อกี้
โอเค อันนี้คือโหมดหนึ่ง อ่า นี่โหมดสองกดเต็มไปสุดเลย
สี่พันรอบใช่ไหม
อ่า
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนเลย อันนี้แรงกว่าเมื่อกี้ไหม
แรงกว่า
ต้องถามก่อนว่าเอาควันเยอะไหม
ไม่เอา
ถ้าไม่เอาเสร็จแล้ว
เอาโอเคนั่นแหละเอาแค่ไม่มีควัน ขอไม่มีควันพอ
โหมดสองจะมีบางๆถ้าเราไม่ชอบเลยเราใช้โหมดหนึ่งเมื่อกี้ก็วิ่งแล้ว
ครับ
ถูกไหม
อ่า
สองพันห้าร้อย จี พี เอส จี พี เอ็กซ์ วี หนึ่ง โหมดหนึ่งก็อย่างเมื่อกี้ไม่มีเลยโหมดสองก็มีหน่อยๆมีเฉพาะตอนเหยียบขับธรรมดาไม่มี
อ๋อแล้วถ้าเราจะเปิดใช้นี่เราก็กด
เปิดได้เลยไม่ต้องดับรถเดี๋ยวบอกวิธีเปิดให้อีกทีหนึ่งที่ร้านเดี๋ยวตอนนี้พี่ขับรถอยู่เดี๋ยวลืม
นี่ขับเราขับปกติได้นะไม่ต้องเหยียบนะ
ครับปกติครับปกติ ยังไม่เสร็จมันจะมีเก็บรายละเอียดนิดหน่อย อย่างที่บอกเมื่อกี้ อ๋อ
คือให้มันเข้าเกียร์แล้วมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเลย นี่มันชอบจับหายไปหายไป
ก็เอา
มันชอบมันชอบล็อกไว้เหรอ
ไม่ใช่เขาจูนมาไม่ดีอันเก่าพี่นะอาการมันมีเยอะผมขี้เกียจเล่า
เออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะ
ไอ้กระตรงกระตุกก็ไม่เท่าไหร่ของพี่ไม่ค่อยเป็นเหมือนคนอื่นเพราะมันไม่ได้จูนมา
อ่า
กับรถตรงนี้มันจูนแค่ดันรางกับยกหัวฉีด
อ๋อ
มันไม่จูนอย่างอื่นเลยหัวเกียร์ก็ drop เหมือนเดิม
อืมมิน่าถึง
แล้วก็เกียร์สามเกียร์สี่นี่ขับไม่ได้เลยรถวูบลง
อ่า ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่เป็นวูบมันหายไปแล้ว
ถูกไหม คือรถเดิมๆแรงกว่าถ้าขับต่างจังหวัดเนี่ยเหยียบยาวๆเนี่ยกดเต็มๆเนี่ยเอาง่ายๆแต่ถ้าขับธรรมดาเนี่ยโอเคขับได้อยู่
ใช่
ขาเร่งเบากว่าเดิมแต่
อ๋อ ผมทิ้งนั่นนั่นนะหาโอกาสมาบอกแฟนบอกแล้วว่าเรา เดี๋ยวพอในทำงานแล้วเราไปไปหาเราดูในคลิปไงผมก็ว่าเออเขาให้ไปแก้
อืม พี่ก็เป็น เป็นเหมือนเหมือนในคลิปที่ผ่านมาเลยมันวูบเกียร์สามเนี่ยสมมติกดเต็มไปหนึ่งสองโอเคอยู่
ใช่ อ่า
พอสามปุ๊บเริ่มแล้วเริ่มเริ่มหายพอสี่นี่หายเลย
อ่าหาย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  หายแล้ว
ต้องยกแล้วเหยียบหน่อย
ใช่ยกแล้วก็กดใหม่แล้วก็เออถึงจะมา
ๆนั่นแหละ
ผมคิดว่าเออก็บอกว่า คิดว่าไอ้ บี จี เอส มันเป็นแบบ กดว่า
รถเดิมๆไม่เป็นอ่ะ
อ่า
ไม่คิด คนเป็นเยอะยังไม่ได้มาแก้อีกงานพี่เนี่ย
ใช่
เป็นกันเยอะมาก
เยอะมากเลยนะ
เยอะพี่ยังเป็นพี่ยังพี่ยังไม่บอกผมเลยว่าเป็นถ้าผมไม่บอกพี่ก็ไม่บอก
ไม่รู้ไม่รู้ก็คือใช้ก็คือใช้
นั่นแหละก็คือคนคนไม่รู้ไงว่ามันผิดปกติก็เลยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้นะคือพี่คิดว่าเป็นปกติ
เออ ใช่ ของเธอคิดว่าเป็นปกติ
แค่นั้นเอง ขนาดผมปิดกล่องแล้วทำตาม step ผมยังวิ่งดีกว่าที่พี่ทำมาเลย
ใช่
อ่ะเนี่ยปิดกล่องอ่ะเกียร์สามไป
เกียร์สามเลยนะ
อ่า กดกดสุดเลย
เออนี่
นี่ปิดกล่องนะ
อ่า
เห็นไหมกดเกียร์สามได้ อ่ะ นี่แรงกว่าเดิมอีก
ใช่
อ่ะกดไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดกดเต็มไปเลย เห็นไหมมันจะมีฟื้นหนึ่งขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยผมเปิดโหมดหนึ่งก็วิ่งดีกว่าเดิมขึ้นมาอีก
ดีกว่า
นี่เบากว่าเดิมเยอะแล้วมันเดินยาวๆเลยไง
ใช่
ต่อเนื่องระวังโค้งชะลอได้แล้ว โอเคไม่ต้องเบรกขนาดนั้น
เสียว <chuckles>
จริงๆทางโค้งเขาห้ามเบรกห้ามเหยียบคลัตช์นะรู้ป่ะ
มันผมจะ
เติมคันเร่งได้อย่างเดียว
อ่าอ๋อเบาเบาคันเร่งอย่างเดียวใช่ไหมเบาคันเร่งไม่ช่วย
ใช่ ใช่
บางทีคนมัน พูดง่ายๆจริง ขับก็ไม่ได้รู้วิธีขับมากมายอะไรนะขับตามคือความรู้สึกของตัวเองที่ว่าต้องขับแบบนี้ไงแค่นั้นเออ
แต่ก็ไม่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 น่าเกลียดโอเคขับดีอยู่ มีหลายคันที่ขับผิดปกติกว่านี้เยอะ เนี่ยเครื่องเบาเงียบกว่าเดิมอีก
เงียบครับผมต้องการเออผมเดี๋ยวกดไอ้นี่ขึ้นเลยมันทำไมมันมันเดี๋ยวกดเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะบอกนะ
อ่า อ่า
เซ็ตแน่ ผมมันชอบดังครืดก็คืดเข้ามาในห้องเครื่องอะ
พี่ใช้เกียร์ต่ำไงเกียร์สูงไงรอบต่ำดูดิความเร็วจะจะห้าสิบอยู่แล้วยังเกียร์สี่อยู่เลย
อ่าเพราะไม่จริงผมปล่อยบางที่บางทีเวลามันเข้าบ้านบ้านเช่าบางทีมันไอ้นี่ต้องคานเข้าไปอย่างเงี้ยเออมันเออมันไม่ดังแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ ก็น่าจะเป็นที่จูนมั้งไม่รู้ดิ
มันดังคืดคืดเข้ามาในห้องเครื่องเฉย
อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจนะ
ๆนี่มันหายไป
ก็ลองใช้ดูอันไหนเป็นถ้าถ้าบอกไม่ถูกก็ถ่ายคลิปเอา
ครับ
ง่ายกว่า
อืม
ขับเนียนคันเร่งเบา ตรงไปเลยเสร็จแล้ว
โอเคแล้วปกติแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวพี่วนมาส่งผมตรงคันดำดีกว่าผมต้องไปจูนคันนี้ก่อน
เหรอ ครับพี่ไปรอนู่นใช่ไหมพี่
เออแล้วพี่วนผมส่งเสร็จแล้วพี่ก็วนกลับมาใหม่
ไปรอที่ร้านใช่ไหม
ใช่ใช่กลับรถตรงเนี้ย
พี่ไป